สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกครั้งกับรายการสอนสร้างสุขนะครับ ซึ่งเป็นการพูดคุยกันเรื่องของการวิจัยปฏิบัติการในชั้นเรียนนะครับ วันนี้สัญลักษณ์ S08 นะก็คือระดับมัธยมเป็นเทปที่ 8 แล้ว วันนี้จะพบกับคุณครูดนัทวินีแก้วประดิษฐ์นะครับ เป็นวิชาศิลปะพละศึกษานะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปพบกับคุณครูนะครับทักทายกันสักนิดนึงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อดนัทวินีแก้วประดิษฐ์นะคะสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะระดับมัธยมปลายค่ะระดับมัธยมศึกษาปีที่5ค่ะ
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูสุวดีด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูสุวดีเงาศรีนะคะ หัวหน้ากลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา สอนอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ค่ะ
ครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงงานวิจัยที่กำลังดำเนินการอยู่ใช่ไหมนัทวินี
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับในเรื่องของการเคลื่อนไหวของนักเรียนค่ะซึ่งมันส่งผลจากในรายตอนเทอมแรกค่ะเรื่องของการทำ lesson study นะคะก็มีปัญหาเรื่อยมาค่ะแต่ซึ่งในมัธยมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ เป็นรายวิชาที่จบภายใน1เทอม แต่ว่ามันเป็นปัญหาการเคลื่อนไหวซึ่งส่งผลต่อในเรื่องของทักษะในการเรียนณปัจจุบันค่ะ
โอเคลองเปิดแล้วลองเล่าให้ฟังหน่อย
ได้ค่ะ
นะครับ
เห็นชัดนะคะ
โอเคชัดเจนครับ
สวัสดีค่ะอีกรอบหนึ่งนะคะชื่อครูดนัทวินีแก้วประดิษฐ์นะคะสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะแผนกมัธยมปลายนะคะระดับที่สอนก็คือระดับมัธยมศึกษาปีที่5ค่ะซึ่งในหัวข้อวิจัยในครั้งนี้นะคะ แป๊บนึงนะคะมันไม่ไป ขอโทษค่ะ ขอไปนะคะ นะคะ ซึ่งในการทำครั้งนี้นะคะวิจัยเนี่ยก็จะทำในรายวิชาของพละศึกษาค่ะนะปัญหาที่พบนะคะในการทำวิจัยในครั้งนี้เนี่ยผู้วิจัยได้พบจากการทำ lesson study ภายในภาคเรียนที่1นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนไหวนะคะในการเล่นกีฬานะคะแล้วก็ทักษะกีฬาต่างๆเพื่อนำไปสู่ในเรื่องของการออกกำลังกายของนักเรียนค่ะปัญหาที่1ที่พบเลยนะคะก็คือนักเรียนไม่สามารถเคลื่อนไหวในทักษะการเรียนวิชาศิลปะการป้องกันตัวได้อย่างถูกต้องค่ะ2นะคะ
นักเรียน นักเรียนครับอยู่ ขอบคุณค่ะ
ต่อนะคะนักเรียนมีปัญหาเรื่องของระบบการรับรู้การสั่งการนะคะในเชิงความสัมพันธ์ระหว่างตามือเท้านะคะและสุดท้ายก็คือนักเรียนปฏิบัติทักษะการเคลื่อนไหวนะคะได้ช้าและไม่ต่อเนื่องนั่นเองค่ะเพราะนั้นก็เลยทำให้ผู้วิจัยเนี่ยนะคะ สืบเนื่องจากเทอมแรกนะคะได้สอนในรายวิชาของแบดมินตันนะคะและได้พบปัญหาเรื่องของการเคลื่อนไหวต่างๆนะคะทั้งในเรื่องของการตีลูกนะคะการเคลื่อนไหวเข้าหาลูกนะคะเช่นทักษะการตีลูกโด่งนะคะการตีลูกหยอดนะคะซึ่งการเคลื่อนที่เหล่านี้เนี่ยต้องเน้นในเรื่องของ ปฏิกิริยานะคะความสัมพันธ์ของมือเท้าตานะคะต่างๆใช้ด้วยกันนะคะเพราะนั้นนักเรียนยังไม่มีความสัมพันธ์ในตรงนี้มากพอนะคะก็เลยเข้าไปสู่ในเรื่องของการเคลื่อนไหวพื้นฐานต่างๆนะคะการเคลื่อนไหวพื้นฐานเนี่ยถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่เป็นพื้นฐานที่จะเล่นแล้วก็ออกกำลังกายของนักเรียนทุกๆคนอยู่แล้วนะคะซึ่งจะส่งผลให้ทำได้ดีหรือไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นฐานตรงนี้ด้วยนะคะเพราะนั้นผู้วิจัยเนี่ยก็เลยหาแบบฝึกนะคะที่มันสอดคล้องกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะทั้งนี้ระดับมัธยมปลายเนี่ยเป็นการเรียนแบบจบเป็นเทอมนะคะก็เลยได้มาทำวิจัยในครั้งนี้นะคะในเกี่ยวกับรายวิชานี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นการออกแบบโปรแกรมนะคะเพื่อการฝึกนะคะพัฒนานะคะแบบความคิดอย่างเป็นระบบที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวนะคะเพราะฉะนั้นหัวข้อในวิจัยในครั้งนี้ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลการจัดการเรียนรู้นะคะแบบการคิดอย่างเป็นระบบที่ส่งผลนะคะต่อการเคลื่อนไหวนะคะในวิชาศิลปะการป้องกันตัวของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนราชินีบนค่ะ คำถามการวิจัยนะคะการจัดการเรียนรู้แบบการคิดอย่างเป็นระบบที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวนะคะในวิชาศิลปะการป้องกันตัวของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปี 5 โรงเรียนราชินีบนดีขึ้นจริงหรือไม่นะคะ ไปดูกันที่กรอบการวิจัยนะคะจะประกอบด้วยตัวแปรต้นและตัวแปรตามนะคะตัวแปรต้นคือการจัดการเรียนการสอนแบบการคิดอย่างเป็นระบบนะคะซึ่งก็จะมีการออกแบบโปรแกรมนะคะ3อย่างที่จะทำให้นักเรียนเกิดการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะไปดูกันที่โปรแกรมแรกก่อนเลยนะคะโปรแกรมแรกก็คือโปรแกรมการฝึกตาราง9ช่องนะคะโดยการใช้เท้าและมือในการฝึกนะคะซึ่งนักเรียนโรงเรียนเราเนี่ยจะรู้จักเรื่องของตาราง9ช่องดีอยู่แล้วนะคะแต่ส่วนใหญ่จะใช้ลักษณะการฝึกโดยการใช้เท้าแล้วก็ การใช้มือเนี่ยนักเรียนแทบจะไม่ได้ฝึกเลยนะคะก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าโปรแกรมตาราง9ช่องเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการพัฒนาระบบสมองนะคะระบบประสาทนะคะซึ่งก็จะเน้นเรื่องของระบบการสั่งการนะคะอย่างเป็นระบบตามลำดับขั้นตอนด้วยนะคะเป็นสิ่งที่เราควรจะเน้นเลยนะคะแล้วก็ทักษะเหล่านี้เนี่ยในการฝึกนะคะครูจะเน้นในเรื่องของความถูกต้องนะคะการลำดับความคิดที่ถูกต้อง 1 2 3 4 5 นะคะในรายวิชาของพละศึกษาเนี่ยก็จะแตกต่างกับในรายวิชาอื่นนิดนึงตรงที่ว่าการปฏิบัตินะคะกิจกรรมต่างๆหรือการออกกำลังกายการเล่นกีฬาเนี่ยควรจะต้องทำตามลำดับขั้นตอนให้ถูกต้องเพื่อส่งผลต่อทักษะของนักเรียนที่ดีนะคะแล้วก็ลดเรื่องของอาการบาดเจ็บด้วยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นหลักการสำคัญเลยนะคะเพราะฉะนั้นการฝึกในช่วงแรกเนี่ยครูจะไม่เน้นเรื่องของความเร็วเลยนะคะเน้นในเรื่องของความถูกต้องการจดจำทักษะนะคะที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนเริ่มแรกจะปฏิบัติได้ช้าทุกๆคนอันนี้ครู ครูวางโปรแกรมเอาไว้อยู่แล้วนะคะทักษะนักเรียนก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะและเมื่อไหร่ที่นักเรียนมีการจดจำนะคะในเรื่องของทักษะต่างๆนะคะการฝึก ใช้เท้าและใช้มือได้อย่างถูกต้องเนี่ยนักเรียนค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นได้เลยค่ะเพราะนั้นทั้งนี้สมองจะได้จดจำในข้อมูลที่ถูกต้องด้วยนะคะแล้วก็ตาราง9ช่องเนี่ยไม่ได้ฝึกแค่เรื่องของความเร็วอย่างเดียวแล้วฝึกไม่ได้ฝึกสมองอย่างเดียวนะคะฝึกเรื่องของปฏิกิริยาการเคลื่อนไหวต่างๆใช้ได้ด้วยหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นนะคะถ้านักเรียนมีการฝึกนะคะในรูปแบบเหล่านี้ที่ผิดนะคะสมองจะจดจำขั้นตอนที่ผิดไปนะคะและเมื่อไหร่ที่นักเรียนเอาไปฝึกซ้ำเนี่ยมันจะเกิดความเคยชินลักษณะที่จำข้อมูลที่ผิดไปนะคะจะสามารถแก้ได้ค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยกับการส่งผลเรื่องของระบบสมองและประสาทนะคะ โปรแกรมที่ครูให้ทำเนี่ยนะคะก็จะมีลักษณะการทำแบบแยกชิดนะคะซึ่งนักเรียนก็จะคุ้นชินกันอยู่แล้วในเรื่องของการทำท่าแยกชิดนะคะการทำตัว X การทำตัว O ต่างๆหรือว่าการขึ้นลงนะคะพวกนี้จะเป็นทักษะพื้นฐานทั้งหมดเลยนะคะ การปฏิบัตินะคะจะให้ทำครั้งละ15วินาทีนะคะพัก30วินาทีก่อนเพื่อให้นักเรียนประมวลผลว่าครั้งแรกเนี่ยนักเรียนทำไปลักษณะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะทักษะเป็นแบบไหนนะคะยกตัวอย่างเช่นอันนี้ให้ครูที่อยู่ในนี้ปฏิบัติด้วยกันก็ได้นะคะลองดูนะคะโดยการใช้มือแล้วกันเนาะนะคะใช้มือเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นแบบนี้เลยครูจะให้เริ่มจากมือข้างที่ไม่ถนัดเพื่อให้สมองซีกที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานเนี่ยได้ปฏิบัติก่อนนะคะให้นักเรียนมีสมาธิและจดจำนะคะลำดับขั้นตอนที่ถูกต้องยกตัวอย่างเช่นนะคะเริ่มครูเนี่ยถนัดขวาเราจะให้เริ่มจากมือซ้ายก่อนนะคะโดยการทำท่าแยกชิดก็คือแยกแยกชิดชิดนะคะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะเริ่มจากช้าๆในลำดับขั้นตอนแรกนะคะหลังจากนั้นนักเรียนค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะคะซึ่งในการปฏิบัติเนี่ยครูจะให้ปฏิบัติทำซ้ำนะคะท่าละ2ครั้งซึ่งในครั้งแรกเนี่ยนักเรียนนะคะปฏิบัติก็จะอยู่ที่ได้ประมาณจำนวนครั้ง 6-10 ครั้งในภายใน15วินาทีถือว่ายังไม่เยอะมากนะคะแต่ก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะคะหลังจากนั้นให้นักเรียนพัก30วินะคะและให้นักเรียนลองประมวลผลนะคะและให้ทำใหม่อีกรอบหลังจากนั้นครั้งที่2ที่นักเรียนได้ทำเนี่ยปฏิบัติทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนักเรียนจะได้จำนวนครั้งที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆคน นะคะและเกิดความถูกต้องด้วยแต่จะมีบางกรณีค่ะที่นักเรียนทำได้เท่าเดิม นะคะทำได้เท่าเดิมในบางคนเท่านั้นนะคะ ในกรณีที่นักเรียนเพิ่มความเร็วแล้วและนักเรียนทำมือผิดนะคะครูจะจำกัดเรื่องของความถูกต้องมากๆให้นักเรียนลดระดับความเร็วของตัวเองลงมาค่ะแล้วจดจำข้อมูลที่ถูกต้องให้ทำช้าๆใหม่อีกรอบนะคะและหลังจากนั้นพอเกิดความเคยชินสมองจดจำข้อมูลที่ถูกต้องค่อยเพิ่มความเร็วค่ะนะคะจะฝึกอย่างนี้ทั้งซ้ายและขวานะคะในสัปดาห์ที่1และสัปดาห์ที่2นะคะสลับกันไปและพอในสัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4เนี่ยครูจะค่อยเพิ่มเรื่องของลำดับความยากขึ้นมาแล้วก็คือให้มีการฝึกแบบสลับนะคะก็คืออย่างเช่นนะคะจากตอนแรกเราใช้ข้างซ้ายก่อนถูกไหมคะซ้ายซ้ายเอ้ย ซ้ายขวาซ้ายขวา ต่อไปจะเป็นขวาซ้ายขวาซ้ายจะเป็นลักษณะที่เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอันนี้จะเกิดทักษะที่ยากมากขึ้นนะคะนักเรียนจะต้องใช้ทั้งสมาธินะคะใช้ลำดับความคิดของตนเองนะคะคิดอย่างเป็นระบบให้มากนะคะและนักเรียนจะทำทักษะเหล่านี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะส่วนทักษะต่อไปนะคะจะเป็นทักษะเรื่องของโปรแกรมที่2นะคะคือการฝึกทำตามคำสั่งในการชกในแต่ละท่านะคะหรือการออกหมัดแต่ละท่านะคะก็จะประกอบไปด้วย เรื่องของการเคลื่อนไหวก่อนอย่างแรกเลยนะคะการเคลื่อนไหวในทิศทางต่างๆนะคะด้านหน้าด้านหลังนะคะการก้าวในกีฬาของศิลปะการป้องกันตัวเนี่ยจะมีการก้าวเท้าที่แตกต่างจากในรายวิชาอื่นนิดนึงนะคะจะไม่ใช่เป็นการวิ่งปกติแล้วนะคะจะเป็นการคล้ายๆกับการย่างสามขุมนะคะสืบเท้าไปด้านหน้าไปเรื่อยๆนะคะด้านหน้าด้านหลังด้านข้างในทิศทางต่างๆแม้กระทั่งเรื่องของการเวฟการเวฟมีไว้เพื่ออะไรล่ะก็คือใช้เรื่องของการหลบหลีกคู่ต่อสู้นะคะการป้องกันต่างๆพวกนี้การตั้งการ์ดพวกนี้ต้องมีหมดนะคะใช้ร่วมกับการเคลื่อนไหวทั้งหมดนะคะการชกหมัดออกหมัดแยบหมัดตรงหมัด 1-2 นะคะหมัดฮุกหมัดเสยศอกเตะนะคะและแม้กระทั่งเรื่องของการถีบนะคะตอนแรกเราจะใช้โดยการฝึกโดยที่ไม่ใช้อุปกรณ์เลยนะคะทำตามคำสั่งให้นักเรียนลำดับความคิดเพราะนั้นเราจะลำดับความคิดยังไงได้ก็คือการฝึกแบบ ปิดจังหวะนะคะบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าคำว่าฝึกแบบปิดจังหวะคือยังไงคือการฝึกแบบปิดจังหวะคือให้นักเรียนปฏิบัติแล้วค้างท่าไว้โดยจัดท่าให้ถูกต้อง นะคะ1การก้าวเท้าถูกหรือไม่2นะคะการเปิดส้นเท้าถูกหรือเปล่าการบิดสะโพกการทิ้งน้ำหนักนะคะหรือว่าการออกแรงจากหัวไหล่นะคะส่งต่อไปถึงข้อมือและสันหมัด นะคะการออกหมัดที่ถูกต้องเพราะนั้นเราจะให้นักเรียนค้างท่าไว้เลยเพื่อเช็คท่าของตนเองและครูก็จะช่วยดูด้วยนะคะนี่คือการฝึกแบบปิดจังหวะเมื่อไหร่ที่นักเรียนทำได้นะคะในท่าต่างๆเราจะใช้ลักษณะการ นำท่าอื่นๆมาร่วมด้วยเมื่อเราสอนไปหลายๆทักษะแล้วนะคะนักเรียนก็จะใช้ลำดับความคิดว่าถ้าเป็นหมัดตรงควรจะออกลักษณะที่เป็นแบบไหนครูให้คำสั่งว่าตรงฮุกตรงนักเรียนจะออกลักษณะที่เป็นแบบไหนก็คือตรงฮุกตรงนะคะลำดับเรื่องของการคิดจะต้องมาที่1สมาธิในการฟังนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการใช้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆที่ถูกต้อง เมื่อไหร่ที่ใช้กล้ามเนื้อส่วนต่างที่ถูกต้องนะคะการออกแรงนะคะเราอาจจะใช้แรงที่น้อยกว่าเดิมแต่ประสิทธิภาพในการออกหมัดก็จะมีมากขึ้นนะคะหลังจากนั้นที่นักเรียนฝึกลักษณะที่เป็นแบบนี้เราจะให้ใช้กับอุปกรณ์ซึ่งจะมีตัวล่อเป้านะคะโดยครูเนี่ยจะเป็นผู้ถือนะคะให้นักเรียนลองออกหมัด นะคะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยครูให้นักเรียนลองทำแล้วนะคะว่าการออกหมัดที่ผิดเนี่ยกับการออกหมัดที่ถูกเนี่ยแบบไหนคือออกแรงได้ดีมากกว่ากัน นะคะก็จะให้ลองนะคะเพราะนั้นพอลองปุ๊บนักเรียนก็จะเห็นความแตกต่างว่าเฮ้ย กล้ามเนื้อกลุ่มกล้ามเนื้อที่เราได้เรียนไปเมื่อกี้เนี่ยมันส่งผลถึงต่อกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการบิดสะโพกการ ทิ้งแรงออกจากหัวไหล่นะคะพวกนี้จะใช้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะความสัมพันธ์กันทั้งหมดนะคะเพราะนั้น การลำดับขั้นตอนที่ถูกต้องเนี่ยการคิดอย่างเป็นระบบจะทำให้นักเรียนมีสมาธิแล้วก็การ ทำทักษะที่ถูกต้องได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะและอย่างสุดท้ายคือการให้นักเรียนฝึกชกลมนะคะการฝึกชกลมเนี่ยอันนี้นะคะนักเรียนจะได้รับอะไรบ้างนะคะการฝึกชกลมนะคะจะเป็นทักษะหนึ่งที่ ใช้ในเรื่องของการทั้งออกกำลังกายแล้วก็การเล่นกีฬาแล้วก็การป้องกันตัวตัวเองในสถานการณ์ต่างๆได้นะคะ ในช่วงวัยนะคะที่แตกต่างกันอย่างเช่นถ้าเป็นอนุบาลหรือประถมเนี่ยการเคลื่อนไหวของเขาจะเน้นเรื่องของการเล่นเกมนะคะจะเป็นส่วนใหญ่เรื่องของการเคลื่อนไหวถูกไหมคะแต่ถ้าเป็นระดับเรื่องของวัยรุ่นนะคะมัธยมนะคะจะใช้กีฬาเป็นสื่อในการออกกำลังกายนะคะเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งการที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะการที่นักเรียนฝึกชกลมเนี่ยนักเรียนจะได้ฝึกในเรื่องทั้งการคิดท่าการจินตนาการภาพออกมานะคะว่าขณะที่เกิดเหตุการณ์ที่ เราสามารถต้องป้องกันตัวค่ะนักเรียนจะออกหมัดลักษณะที่เป็นแบบไหนการเคลื่อนที่ไปด้านหน้าด้านหลังนะคะการออกหมัดต่างๆนะคะที่ถูกต้องนะคะส่งผลนะคะทำให้เกิดในเรื่องของ coordination นะคะการทำงานร่วมกันหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นสายตานะคะ กล้ามเนื้อนะคะการเคลื่อนไหวพร้อมๆกันอันนี้นักเรียนจะได้ประโยชน์ทั้งหมดเลยนะคะและสำคัญมากๆคืออย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะก็คือเรื่องของการใช้ในชีวิตประจำวันเมื่อไหร่ที่มันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ค่ะนักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ ในชีวิตประจำวันได้ไม่ต้องช่วยเหลือคนอื่นก็ได้ค่ะเอาอย่างแรกเลยที่เน้นก็คือต้องช่วยเหลือชีวิตตัวเองให้ได้ก่อน นะคะจะปกป้องตัวเองได้อย่างไรจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะและตัวแปรตามนะคะสุดท้ายนะคะตัวแปรตามก็คือเป็นในเรื่องของผลการจัดการเรียนรู้นะคะที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวในวิชาศิลปะการป้องกันตัวค่ะนะคะ สรุปจบนะคะในครั้งนี้นะคะที่ครูได้นะคะการวิจัยในครั้งนี้เนี่ย ประโยชน์ที่ครูได้รับเลยคือ 1ครูได้เห็นแนวทางในเรื่องของการฝึกความสัมพันธ์ของระบบประสาทกล้ามเนื้อที่ทำงานได้อย่างสัมพันธ์กันนะคะแล้วก็มีการฝึกเวลาเพื่อมีการตอบสนองควบคู่กันไปด้วยนะคะเรื่องของปฏิกิริยาการเคลื่อนไหวแล้วก็การปฏิบัติทักษะต่างๆหรือกิจกรรมต่างๆให้มีการตอบสนองได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นในครั้งนี้นะคะไม่มากก็น้อยล่ะครูและนักเรียนนะคะก็ได้ข้อมูลนะคะและได้ทักษะที่ถูกต้องนะคะเพื่อนักเรียนจะได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือว่าพัฒนาตัวเองขึ้นได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งก็ครูสามารถนำไปพัฒนานักเรียนกลุ่มอื่นๆนะคะในเรื่องของการออกกำลังกายได้อย่างถูกต้องค่ะ
อืม ปิดได้เลยมาคุยกัน
ขอบคุณค่ะ แป๊บนึงนะคะ stop share
เป็นยังไงบ้างครูสุวดีฟังครูดนัทวินีพูดแล้วเล่าให้ฟังแล้วครูสุวดีรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ
คิดว่าในการจัดกิจกรรมที่น้องได้จัดเนี่ยค่ะถือว่ามันเป็นเรื่องของการ ต่อยอดจากช่วงเด็กเล็กเพราะว่าในช่วงเด็กเล็กอ่ะเพราะว่าความสำคัญของการเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็คือใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีทักษะแล้วก็การดูแลการป้องกันตัวเองอย่างไรไม่ให้บาดเจ็บเพราะว่าการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยมันก็ส่งต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆในช่วงระดับชั้นไม่ว่าจะวิ่งจะเดินจะกระโดดนะคะชกต่อยถือว่าในระดับชั้นม.5 เนี่ยนะคะถือว่าน้องจัดกิจกรรมตัวนี้ถือว่าดีค่ะถือว่าเยี่ยมเลยเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นเรื่องสถานการณ์เด็กพอเริ่มโตขึ้นน่ะเด็กวัยรุ่นเนี่ยก็ต้องที่จะเริ่มดูแลตัวเองแล้วนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะถือว่ามีความสำคัญค่ะ ชื่นชอบค่ะยกชื่นชอบค่ะชอบค่ะ
แล้วมีครูสุวดีมีประเด็นคำถามอะไรที่สงสัยไหมที่อยากจะลองถามดนัทวินีเพิ่มเติม
อ๋อก็ คือในชั่วโมงเรียนน่ะจะเห็นน้อง มุ่งมั่นในการทำกิจกรรมในเรื่องของการให้จังหวะเด็กเหล่านี้ค่ะก็เลยคิดว่าในตาราง9ช่องเนี่ย ในตาราง9ช่องเนี่ยก็สามารถเสริมได้เฉพาะวิชาอื่นด้วยไหมอย่างเช่นวิชาที่ไม่ใช่เฉพาะศิลปะเพราะว่าน้องตอนนี้น้องสอนบาสอยู่เห็นการความตั้งใจในเรื่องการทำกิจกรรมเนี่ยก็คือคิดว่ากิจกรรมที่น้องใช้อยู่เนี่ย คิดว่าในเรื่องของตาราง9ช่องเนี่ยใช้กับได้ทุกวิชาหรือเปล่าใช้กับทุกกีฬาไหมคะในการเคลื่อนไหว
ใช้ได้หมดค่ะ
เพราะอะไรที่อยากรู้จัง ทำไมถึงคิดว่าใช้ได้หมด
หนูต อบใช่ไหมคะเพราะว่าการฝึกตารางเก้าช่องเนี่ยเป็นในเรื่องของการฝึกปฏิกิริยาเรื่องของความเร็วความคล่องตัวค่ะ
ใช่
agility ต่างๆทางด้านร่างกายนะคะระบบประสาทสมองแล้วก็การเคลื่อนไหวในการเล่นกีฬาต่างๆอันนี้สามารถพัฒนาได้หมดเลยค่ะ
คือสำหรับพี่นะพี่มองว่าไอ้เจ้าเครื่อง อุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยตารางเก้าช่องเนี่ยมันคือความสัมพันธ์ของสมองกับ
ใช่
ร่างกายถูกไหมการบังคับของสมองใช่ไหมซีกซ้ายซีกขวาการเคลื่อนไหวของร่างกาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ตั้งแต่ระดับที่ว่าสมองโดยตรงไปถึงขา ใช่ป่ะถึงขาแล้วก็ค่อยมาถึงเรื่องมือต่อเนื่องใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าความซับซ้อนของการสั่งการของสมองจะเริ่มมากขึ้นค่อยๆทยอยมากขึ้นซึ่งตรงนี้ก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็เลยทำให้สามารถที่จะถ่ายโอน ในความสามารถในเรื่องของการเคลื่อนไหวเพราะการเคลื่อนไหวจริงๆก็คือถูกบังคับจากสมอง เพราะฉะนั้นเครื่องมือที่เราใช้กิจกรรมที่เราใช้มันคือการฝึกสมองให้สามารถ control การร่างกายได้อย่างสมดุลถูกไหมเพราะฉะนั้นการถ่ายโอนของคนมันก็สามารถจะถ่ายโอนในเรื่องของสมองการเคลื่อนไหวไปสู่กีฬาอื่นชนิดอื่นก็ได้ตรงนี้
ใช่ค่ะ
สิ่งที่พี่เห็นสิ่งหนึ่งคือวันนี้พี่ประทับใจในนัทวินีมากเลยว่าเราสามารถ มีคุณลักษณะของการเป็นครูในยุคใหม่ที่สามารถอธิบายในสิ่งที่เราเข้าใจทำจริงใช่ไหม ทำจริงใช่ไหมเพราะฉะนั้นการอธิบายจากสิ่งที่เราทำจริงมันจะทำให้มันมีความเป็นธรรมชาติพี่มองเห็นว่ามันมีความเป็นธรรมชาติแล้วมันไม่ต้องท่องบทไม่ต้องดูมันเป็นการเล่าแต่เป็นการเล่าอย่างมีหลักการมีลำดับขั้นตอนการคิดที่ดีเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราดนัทวินีปีที่แล้วได้ไปนำเสนอระดับชาติบ้างไหม
ใช่ค่ะ อ๋อยังค่ะ
พี่รบกวนช่วยเขียนเรื่องนี้หน่อยนะแล้วลองไปนำเสนอให้หน่อยหาที่ลองปรึกษากับพี่นิ่มดูว่าเขา
เข้าได้ค่ะเข้าได้แป๊บนึงสองแล้วการพัฒนา
มีที่ไหน มีที่ไหนที่ไปได้บ้างแล้วลองดูแล้วเดี๋ยวพี่ไปเชียร์พี่มั่นใจว่าความสามารถในการพูดในการนำเสนอเนี่ยมันน่าสนใจ แล้วเรื่องที่นำเสนอมันก็โอเคมันก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าจะเพิ่มความซับซ้อนให้มากขึ้นก็คือเชื่อมโยงไปสู่ กีฬาอื่นวิชาอื่นได้มากขึ้นอะไรเงี้ยพี่ว่ามันก็ท้าทายนะครับ
ได้
ก็เป็นกำลังใจให้ดนัทวิดีให้คุณสุวดีช่วยดูแลน้องด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะ ก็ขอบคุณครูดนัทวินีครูสุวดีนะครับที่มาเล่าแล้วเป็นตัวอย่างของครูนักวิจัยนะครูในอนาคตอ่ะมันต้องเป็นแบบนี้นะซึ่งใครบอกว่าวิชาพละศึกษาไม่ใช่วิชาที่วิชาการไม่ใช่ดนัทวิดีเขาได้ทำให้เห็นแล้วว่าเวลาที่เขาลงสู่ความเป็นวิชาการเนี่ยเขาอธิบายได้ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอธิบายการกระทำของเขาได้ว่าเขาทำสิ่งนี้เขาจัดกระทำไปเพื่ออะไรยังไงนะตรงนี้สะท้อนให้เห็นแล้วว่าศึกษาพละศึกษาก็มีความเป็นวิชาการได้นะครับก็ขอบคุณทั้งสองท่านขอบคุณดร.ยนฤทัยจงถนอมครูใหญ่ครูนัทและครูมัทุนะครับแล้วก็ครูสมฤทัยกลางศรีที่ได้ช่วยดูแลให้คุณครูดนัทวินีครูสุวดีได้มาพูดคุยในรายการวันนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ไปนำเสนองานวิจัยระดับชาติเนาะที่จะรอดูเอาเชียร์โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ